อาจูก็สติกเกอร์สติกเกอร์รัวรัวรัวสารพัดที่จะส่งมาให้นะคะ ขอบคุณอาจูมากๆเลยนะ ทักทายกันนะคะ พี่นภาสวัสดีช่อง พ่อน้องบอลนะคะ น้ำหวานสวัสดีค่ะ พี่สุดนะคะ เอ้าเขาไปหรือยังนะน้องน้ำหวานเขาไปแล้วเหรอ <laughs> ใครยังไม่ได้กินมาแคนตาลูปลูปลูป เออไม่ใช่ เมลอน <laughs> ล่อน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 เลยนี่นี่นี่เนี่ยใครยังไม่ได้กินมามามาสวัสดีช่องดันด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ พอเสงก็ว่าแอบส่องอยู่ดูอยู่ดูอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ คือว่าดูอยู่แอบส่องอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำหวานได้ไลค์ไหมล่ะ น้ำหวานได้ไลค์ไหมคะ <coughs> มาทันไหมคะฮ่าฮ่าฮ่าน่าจะไปแล้วเมื่อกี้เห็นโบกมืออยู่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้บอกให้ <laughs> เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้บอกให้ แล้วงั้นก็บอกกันเองก็ได้ถ้าเจอกัน เออหนูสวัสดีแล้วนะ เออหนูทักแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออเราจะได้มีเรื่องคุยนะ <laughs> นะน้ำหวานนะ เออ ยังไม่ได้ไลค์ค่ะใช่ไหมโอเคนะ ถ้าไลค์ไงก็เออเดี๋ยวพี่ไปให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไม่ว่างเลยค่ะ เออเหรอคะ555เลยนะคะ ค่ะค่ะรับทราบรับทราบค่ะ โอเคนะคะ ไลฟ์เมื่อไหร่ก็บอกนะคะ ก็เจอห้องไหนก็เข้านะคะ ตามนั้นเนาะ อันนี้อ่ะ มันยังไม่ละลายเลยนะ คอลลาเจนของวันนะ แล้วเหลืออีกครึ่งลูกนะ ก็อีก2จานนะ แต่มันกรอบจริงๆนะเขาว่าถ้าเป็นสีเขียวนี่มันจะไม่ค่อยกรอบ แต่ถ้าเป็นสีเนี้ยมันจะหวานกรอบอะ ตอนที่ผ่ามาที่ว่าพี่นภาเข้าไปดูน่ะนั่นน่ะมันกรอบอย่างนั้นจริงๆเลยนะ มันดังควบควบเลยนะ ผ่าลงไปอ่ะ ดังควบควบควบเลย นะ แอบจอดพี่วัน ถึงสนุกสนานค่ะทำงานไปด้วย ฟังพี่วันไปด้วยค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องน้ำหวานน่ารักมากๆเลยเนาะ ทุกคนฝากน้องน้ำหวานด้วยนะ ฝากคุณน้อยด้วยยังไม่เต็มนะคะ หลังคายังไม่เต็มนะ ของพี่นภาก็ยังไม่เต็มนะธนพรนะคะ ยังไม่เต็มนะคะ ของบ่าวเสงก็ยังไม่เต็มนะคะ แต่ละคนไม่เต็มเยอะเลยนะ ของอาจูน่าจะเต็มแล้วเนาะค่ะอาจูบอกว่า เวลายังไม่ได้แต่ว่า หลังคาน่าจะเต็มแล้วของอาจู เป็นนายพันแล้วอาจูบอกว่าอาจูถึงนายพันแล้วแต่ของพี่วันน่ะยังไม่ถึงนายพันเลยอยากเป็นนายพันค่ะอะไรอย่างเงี้ย ช่องดัน ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ศรีกรุงนะคะ แต่ละคนนะ แต่ละคนเป็นช่อง อยากเป็นนายพันกันทุกคนเลย แล้วเราจะแชร์ไงอ่ะ อ๋อเอายุทธนี้แชร์ก็ได้นี่ แชร์ที่คนรู้จักกันนะ ยุทธแต่ละคนอ่ะแชร์ได้นะ แชร์ให้คนรู้จักกันอ่ะ ในแซดอ่ะ นี่แชร์ได้ค่ะ ขอตัวขึ้นเวทีก่อนเอาเหรอขึ้นช่วงนี้เหรอคะบ่าวเสงอ่ะ โอเคค่ะขอบคุณบ่าวเสงมากๆเลยนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นั่นไงมาให้ร้องเพลงร้องเพลงไม่ได้ร้องไห้ได้อย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ย นี่คืออะไรอ่ะบวกอะไรอ่ะ เนี่ย